But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so
สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง Style Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาโดนแย่งยาโอะก็เลยหัวร้อนกำหมัดเอาเซตสู้เลย วันนี้มากับเพื่อนนะครับ ก็มาดิครับมั้งถ่ายคลิปแล้วเนาะกำหมัดแล้วเนาะ
น้องเคนเน่นต้องอัพตัวใหญ่ๆ เปิดวงไฟดีมากเพราะฝั่งเขาไม่มีตัวล้าง
เขาบอกโยมุมาเล่นไม่ได้แล้ว มันก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ว่ามันต้อง มันเล่นยากกว่าเดิมอะดิ เอ๊ะแล้วฝั่งหนูใครซับวะ
เหมือนมีคน จาวานวะจาวาน
ยาโออยู่นี่
จาวาน จาวานซับ
สักหน่อยไหมล่ะ ยาซึโอะอ่ะ
เอาวะ
โอ้โห ฟิโอล่ามา
ไม่ฟิกเกอร์ไม่เอาฟิกเกอร์เลยจริงๆนี่ยอมใจมึง
แฟดเอาเลยอะเมื่อกี้ นี่ไงโดนแฟดคืน
แม่งแฟดเอาเลยแม่งแบบ
นี่ไง สักหน่อยไหมยาโอะ
ถอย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 กูรู้ต้องถอย
โอ้โหไม่ตายติดลม
ไป
ติดโล่มันเมื่อกี้
โอ้ฟิกเกอร์ไอ้เหี้ยข้างล่างไม่ฟิกเกอร์กันกระหน่ำเลย
มันแฟดกันไม่หยุดเลยเหรอ
เออแม่งแฟดมาปูนเลยเนี่ย แม่งก็ไม่สนจริงเลย
ยาโอะแลดูเล่นไม่ค่อยเป็น
จริงไม่อยู่นำ แม่งล้ำหน้าไปไกลแม่งล้ำหน้าไปแล้วนะ แม่งก็นึกว่าเจ้าจริงไงไม่เอา เอากูกันไอ้เหี้ย
<laughs>
ตัดฟิกเกอร์มาเอาแบบปุ๊บปุ๊บ โอ้โหโป้งตายแล้ว สักหน่อย ดู จุจุ
จะมีอันติแล้ว
กลับบ้าน
เอาของแป๊บ เหิมยาโอะเขาเหิมเกลิมเฮ้ย เมนชั่น
กูเจอคนนึงเล่นโคกี้โคตรเก่งเลย
คอกี้มันเก่งแล้วตอนนี้มันติดเทียร์แล้ว
แม่งเล่นอย่างเก่งเลยสัส
ฮันแน
ดูรูน3ตัว่ไม่ยังหนีออกจากได้อะ
ยาโอะจะลงไหมนั่นน่ะ ยาโอะกลับบ้าน อุ้ย stamina หมด
เซฟที่กูอยากให้เซฟเหมือนในคอมไม่จะโกงมากๆอะเซฟในคอมอะ
ทำไม
แยกเงาได้3-4ตัว
ปัญหาคือกูไม่เคยเล่นในคอม
แต่เซฟในคอมมันจะเล่นยากไง
<laughs> ลิงอยู่ตรงนั้น
กัดเข้า
โอ้โห damage ไม่พอเฉยเลย
เรียบร้อย ไม่มี flicker มันไม่มี flicker กันนะ ไม่เนาะทำไมมันไม่มี flicker กันเนาะ
ลิงเจ็บหนัก
มันไม่ไปหนีกัดคนแล้วล่ะ
<laughs> ต้นเกมเซฟมันโดน nerf damage ไปเยอะเลยอะ
ปั๊มแตกยังไงปั๊มก็แตก
ไหวไหมนั่นอะ
แตก
ได้ปะโหนิดเดียว
ปั๊มแตก
ล่างได้ใช่ปะ
แตกก็ถอยเลยตาทิ้ง ไปซะ กลับบ้านก่อน ปั๊มแตกอย่างไวอะผ่านไป4 นาทีก็แตกแล้ว อะไรวะเคนเนนแจกจังวะ
<laughs>
กูนี่อัพตัดให้กัดให้ตัวใหญ่ดีกว่าไหมเนี่ย เล่นเคนเนนเล่นไม่เป็นนะมั้งเนี่ย เจอเปียร่าแม่งบวกจะบวกให้ได้เลย
อืม โดนฟิโอล่ากด
ว้าว
มังกรเราโดนเหรอ มันเอามังกรอยู่นี่หว่า
สมัยแม่งกดสมัยกัน
ไล่ได้อยู่
กันฟิกเกอร์แบบคูลๆไอ้เหี้ยกดฟิกเกอร์กดแอดได้เฉย
ได้ปะวะ เออ จาวานตาย สวย
ใครอยู่วะ
เล่นกลางอ่ะ
แอดอยู่
ยาโอเอาฮอนนี่ฟุตไป ฟิโอล่าเอาอันนี้อยู่
ริปเปอร์
ไม่
ไม่ใช่เด็
เอาลีฟธรรมดา
เอาปูให้มัน
แต่กัดโดนไล่ เล่นไม่ได้
เดี๋ยวไปช่วยกันเราก่อน
เล่นยาก
คินนิน
จาวานเจ็บหนัก
เดี๋ยวแพ็คให้
ไป ยืนคู่เลยไปยืนคู่เลยไปยืนคู่กับไอ้นี่เลยกับจิงเลยไม่ต้องมายืนกับกู
เอากอดลมมันออกแล้วอย่าโอดเอากอดลมออกให้แล้ว
สวยเสียแฟดถอยก่อน
แต่จริงไปกลางเถอะไป กันเถอะ นั่นแหละ
เคนเน่นเราแจกไม่หยุดเลยอะ จะมากดโอะเขาแหม โดนเขากดแทนแม่งเอ้ยอย่างชอบ ตาย โดนลาดอีกเพื่อน
ขอโทษ
ถอย
ไอ้เหี้ยกันรอตีนแล้วก็หน่อยของกูพร้อมเลยนะเนี่ยลิงเข้าก็ตัด
โคเชี่ย
ลิงเข้าเมื่อกี้ก็ตายนะถ้ามันเข้าอ่ะ ช่วยบนไหม
กำลังไปบน
อยู่กับจริงเหรอ
โหยไว
เฮ้ยฟิลล่าเกิดนะเพื่อนระวัง
เมื่อกี้ฟิลล่าเกือบตายไม่มีอันติเสียดาย เธอทุกสายตา
ฟิลล่าเกิดแล้วระวังนะ
ยาโอกกับลิงอยู่เนี่ยอยู่บนเต็มไปหมดเลย
แอดแม่งไม่ไปไหนจริงว่ะแอดฝั่งเขาเนี่ย
โอ้โห ฟิลล่าเสียอันติละ
แอดเขาไม่ต่ำตื้อยังเลนล่างแอดเนี่ย
ฟิลล่าเกือบตาย
ว่าต่ำ กูบอกเลยแอดฝั่งเขาแม่งตื้อข้างล่างมาก
จิงใสจิงไหลไหลดิจิงสวย ลิงจะตายจาวานจะตายไล่ดิ ลิงไปฝั่งมึงนะ
โอ้โหโคตรเยอะ
เยอะดิ ก็บอกแล้วว่าลิงไป
ไม่เป็นไรได้แอด มาไม่เป็นไร แอดแม่งไม่กลับบ้านจริงๆนี่ โคตรเห่าเลย
late game ฟิโอล่าจะทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดมันไม่มีใครหลุดไปหนึ่งตัว เช็คก่อน
เฮ้ย ดินเกิดรอดินเลยดิน
โอ้โห เคนเน่นแจกไม่หยุดเลยครับ
โอ้โห
ไม่ไหวนะเนี่ย ฟิโอล่าอยู่นี่ ลงไปช่วย ลงไปช่วย
ไม่เดินตรงตรงเยอะเกินไป
เยอะ ยาโอเสียเกาะลมละ โอ้เคนเน่นนิ่งเลย เรียบร้อย เคนเน่นออก ทำไมต้องมาเจออะไรกันอย่างนี้เนี่ย ทุกสายตาจาก
เราไปเราไปเราไปเรากัน
ที่ฉันเพียงผู้ โอ้โห เคนเน่นแจกเขาจนเกิดอ่ะ คิดดู ยาโอะเกิด ฟิโอล่าเกิด2ตัว
ตอนนี้ คือตอนนี้เฟลล่าโคตรแรงเลย
ฆ่าได้ ฆ่าได้ ฆ่าไม่ยากหรอกฟิโอล่า แต่เมื่อกี้แม่งซีซีฝั่งนู้นเยอะ
ต้องรอหลังที เอามังกรดินเนี่ยรออะไร
โอ้ดู จะไปบวกยาโอะเข้า โอ้ my god ชิบหายเคนเน่น แตกนะ โดนปิดอย่างนั้น
ตาย
ได้
โอ้นึกว่าจะตาย
ดีช่วยไว้
ว่าจะตายแล้ว จริง
มันจะตายอีกแล้วล่ะเมื่อกี้
การเงินจริง นำอยู่นะการเงินจริงอ่ะ นำ โอ้โห
ตายปะวะ สวย ยาโอตาย ได้บนแหละ
ถ้าเป็นแล้วไม่ไปนะ
ไม่มีใครมา
ด้านล่างให้
ต้องชนะนะเพื่อน ไม่มีอันตินะ แต่ damage ช่วยได้
กลับไปกลับไปรอก่อนอันตีพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวกดอันตีให้กากัดดีกว่า รอกากัดเข้า
อุ้ย มันสตันนานจัด
กองเต็มเลยนะกองเป็นฝูงกันเลย
<laughs> โดนมาดิ จาวานอยู่นี่ รอ
ใครอันตีให้กากัด กูจะโอ้แม่งไหล ไหลไหล
โอ้โห โดนอันติแอด โอ้ทีมเขาได้มังกรด้วย
รอกินเกิด
โอ้โห ป่าเราก็ไม่ต่างกันเลยวะไม่ต่างกับเคนเน่นเลย
ได้เหรอ
เวลาในไฟมึงไอ้นี่นะ โยนอันติให้จิงตัวเดียวเลย ตัวอื่นไม่ต้องโยน มันจะได้ไหล
โอเค
ดูดิเคนเน่นจะไปไล่ยาโอะอย่างชอบเลย
Yeah.
สู้ไม่ได้ยังจะไล่อีกเนาะ
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
เล่นยากละ เข้าไม่ถึงตัวบาง
That's the only way I know.
มันอะ
Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin.
แอ
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
แล้วไม่ได้เล่น เซตนานด้วย
I don't really understand, need help.
ต้องจับเซตไม่มี ตัวยืนกลาง
I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.
ได้ปะฟิโอล่า
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside.
โอ้อันติแอดแม่งเอ้ย
I'm alone, I'm alright.
ชิบหาย ตาย
เรียบร้อย
อุ้ย
รถได้ไงรถได้ไงรถได้ไง เลือดเหลือก็ติดนิด
ยาโอนิดเดียวเอง
รถได้ไงวะ ยิงไม่ได้แล้ว
เช็คก่อน
ก่อนกำลังจะมากลับบ้านเลย เดี๋ยวจัดการให้
โหยาโอเลือดเต็ม ไปเอาเลือดมาจากไหน ออกอะไรอ่ะอย่าบอกนะ ไม่ได้ออกนะทำไมเลือดขึ้นไวจัง
นะ เมื่อกี้กูเห็นนะเลือดมันลดนะ
เลือดเหลือครึ่งหนึ่งอยู่ๆเลือดเต็มเฉยเลย
เลือดเต็มเฉยออกจากป่าทีเลือดเต็มเลย
ถอยก่อน รอที่หลัง ลิงอยู่ด้วยโหเต็มเลย
ยิงตายด้วย เน้นเข้าไวเกิน ตายแล้ว โอ้โห
ไม่ตามสักคนยอมใจทีมมันตามไม่ได้โธ่จังหวะอันติแต่ละครั้งนะ อันติแย่ทุกครั้งเลยเคนเน่นไปอันติใส่ตัวเดียวไม่มาอันติใส่วงไฟ คนไทยละ ชอบจริง
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just
บาลอนปะเนี่ยเงียบเงี้ย
บอลลอนโดนแล้วมั้งนะบอลลอน
ไม่ใช่บาลอน กำลัง
มาคุมแล้วมาคุมแล้ว
ฟิโอล่าจะเข้าหลังมันมี GA กันอะ
โอเคแต่ว่า โอ้เพื่อนหน้าถอย เนาะยิงจะไปอีกเนาะ โอ้ ถอยก่อนดีไหมเนาะ เวลามันเกิดแล้วอะ
อืม จริงๆทีมไฟมันไม่แย่หรอก ตัวเราตัวทีมไฟท์ทั้งนั้นเลยแต่แพ้ไม่มีมังกรไง นั่นน่ะเหตุผลหนึ่ง
ไฟหมดเลยทุกรอบ
โห damage
ได้ ได้ไหม
โอเคได้
ได้ตายพอดี ลิงไม่ออกตาย
นึกว่าจะ damage ไม่ไหวแล้ว
แอนตายพอดีนะ เลือดไหล
ใช่ ต้อง จริงๆต้องกระเทาะ GA มันก่อนแต่ละตัว
I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're
โอ้ตีไม่ได้เลยอะ
I heard you like to get away.
GA แตก ชัวร์ ว่า โหยกสองถอย
โอ้ จบแล้ว เวลาแม่ง
ตาย
ลิงน่าจะกลับลิงไม่น่าสู้ต่อ ระวังตีแอนนะ ระวังตีแอนนะ
อืม
ถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอยกันแล้วถอยกันแล้ว
รีบต้องรีบเกิดมากันมัง เกิดมากันด่วนเลย
กากากับเป็นเน่นน่ะ น่าจะเกิดทันแหละ
ไม่ทัน ทันก็บ้าแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ เป็นการแพ้แบบ เต็มรูปแบบ นี่ก็กำลังจะขึ้นแพท1แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Style Channel ด้วยนะ ก็บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ